ปีใหม่นี้ เดี๋ยวเราไปนู่นกันดีกว่า
ไปไหนอ่ะ
ไปภูทับเบิก
อีกแล้วเหรอ
แต่ว่าภูทับเบิกนี่ปกติเขาจะใช้รถแบบประมาณประเภท PPV แบบว่ามี 4W Drive อะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่างบเราค่อนข้างมีจำกัด
โอ้ บูลลี่
ไม่งบเรามีจำกัดเข้าใจไหม
อ่ะ งบหนึ่งแล้วงบมีจำกัด
งบการออกรถเรามีจำกัด โอเค เดี๋ยวพาไปดูหนึ่งคันที่สามารถที่จะผ่อนได้เดือนประมาณสัก 5,000 กว่าบาท แล้วมีงบเหลือๆไปเที่ยว
โอเค
ไปดู
ได้
นี่เลย จอดอยู่นี่
ตัวนี้ จะเป็นคันนี้เหรอ
คันนี้เลย
ขาวๆเด่นๆอย่างนี้เลยนะ
ถูกต้องนี่คือ Mazda 2 1.3 SkyActiv ปี 2018
เกิน
แล้วคือทำไมถึงใช้คันนี้รู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
เลขไมล์มันน้อย
แค่หนูรู้ด้วยว่ามันทำไม
เพราะอะไร
เครื่องแค่1,300เอง
มันประหยัดน้ำมันใช่ไหม
ประหยัดอยู่แล้ว
เห็นไหมบอกแล้วก็เดินทางไกลๆก็สบายๆเลย แล้วก็วิ่งประมาณสัก 24-25 โลประมาณเนี้ย
อุ้ยชิลเลยดิอย่างเงี้ย
ต่อลิตรใช่ใช่ชิลเลย
มีเงินเหลือผ่อนรถยังมีเงินเหลือเติมน้ำมันอีกเหรอ
เติมน้ำมันอีกเที่ยวอีก
โอ้โห
แล้วมาดูสภาพดีกว่าน้องเนย
ได้
ที่เราจัดมาให้
ตัวนี้
ที่แผนกซื้อเข้าเราคัดมานะครับ อันนี้บอกก่อนนะ ข้อแรกเลยเป็นรถลำดับเดียวก่อนลำดับเดียวป้ายแดงนะครับ ดูสภาพดูสภาพ
เคยออกกล้องไหมนะ
เลยก็เมื่อกี้ไงก็กลัวมันนี่ไง
อ๋อนี่ตัวนี้ยังเป็นไฟมังติอยู่ ใช่เพราะว่ามันจะมี2ตัวสำหรับตัว Mazda 2อ่ะจะมีตัวสปอร์ตกับตัว Skyactiv มันจะต่างกันที่รูปทรงเฉยๆ
นิดหน่อย
ใช่แต่ว่ารู้ไหมว่าจุดเด่นของคันนี้คืออะไร
คืออะไร
ถึงเขาจะเป็นรถซีดานอ่ะแต่เขาสามารถพับเบาะด้านหลังได้
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยๆไปดูมา ต่อมานี่มีบอกแล้วว่าให้จัดยางใหม่ให้
จ้าจริง
นี่เลยไปไหนเราเคยออกกล้องวะเนี่ย
ดูอยู่
เคยออกกล้องวะเนี่ย
ยางมิชลินพี่ปอน
ยางมิชลินนะครับ ตัวนี้จัดแม็กมาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สเปคยางอยู่ที่ 195/60 นะครับ แล้วก็ขอบ 15ทำไมถึงใส่ขอบ 15 รู้ป่ะ คือมันเป็น fitment ที่ทาง ศูนย์เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้ขับแบบสบายๆ
อุ้ย
ถ้าใส่ 17ถ้า
ชิลเลยดิ
17 มันอาจจะแข็งไปนิดนึงแต่ทรงมันสวย
หนูว่ามันอาจจะแบบว่าสูงขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยติดตุ้มด้วยเวลาขับอาจจะลำบาก
โดยประมาณ ถูกต้อง
อ่ะแล้วก็ตัวเนี้ยดูไฟเลี้ยวดูไฟเลี้ยวก่อนดูไฟเลี้ยวก่อน
ไฟเลี้ยวมันขึ้นมาอยู่ที่กระจกอะนะ
ใช่น่ารักนะ
ดูครับ
แล้วก็ใครที่ต้องการรถแบบว่าแนวสปอร์ตสปอร์ตอ่ะหนูว่าคันนี้ตอบโจทย์เลย
ถูกต้องเลยดูด้านใน อันนี้สปาให้เรียบร้อยเห็นปะ
เหมือนสปาหน้าปะ
เหมือนคล้ายๆกัน
อ๋อ
มันคล้ายๆกัน
แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะได้คิ้วกันศาสตร์แล้วด้วยแล้วก็รถของเราติดฟิล์มให้ทุกคันกระจกเดิมโรงงานนี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจนมากับปอไม้
ประมาณนั้น ถูกต้องถูกต้อง ทีนี้แล้วก็คันนี้มันเป็นเรื่องของรถประเภทซีดานนะครับ
ใช่ใช่
จริงๆเรามี2คันนะมีแฮชแบ็กกับซีดานนะครับตัวนี้เป็นตัวซีดานซีดานก็คือ มันไม่มีประตูด้านหลัง แต่มันมีที่เปิดด้านหลัง
ใช่แล้ว
นี่
ก็จะเป็นมันแต่ว่าพื้นที่เขาอะจะเยอะ
ใส่พอวะล่ะของเที่ยวอ่ะพอป่ะ
โอ้โห พี่หนูลงไปนอนได้เลยเนี่ยแล้วก็วิธีการพับเบาะเขา ได้เหรอ
<laughs> ได้เหรอ
<laughs> ไม่ยากเห็นไหมเอ่ย
มาลองพับดูเลยเห็นไหมเห็นบอกว่าพับเบาะได้อันนี้ผมเปิดละ
ไม่ต้องดึงแค่กึกเดียวพับได้แบบว่าคนละฝั่งด้วยนะ
เนี่ย โอเคนี่อันนี้กดแล้วนะกดแล้วนะ
จบ ใช่
แล้วก็ตัวนี้มีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุด
4จ้าเขาให้ 4เลยคันนี้
ผมมองไม่เห็น ไม่ผมใส่แว่นไง
2มันน้อยไป
นึกว่าไม่ทักแล้ว
หนูก็ใส่นะ เอาเดี๋ยวไปดูการพับเบาะดีกว่า
เออไปเถอะไป
เนาะเดี๋ยวเราจะตีกันเรื่องการใส่แว่น
อ่ะเดี๋ยวน้องเนยเปิดตรงนู้นก่อนเลย
ได้ได้
อันนี้อ่ะสอนพับหน่อยทำไง
นี่ไงเพราะว่าพี่ดึงแล้วพอพี่ดึงข้างหลังเสร็จปุ๊บพี่พับเบาะลงมาได้เลยการใช้งานไม่ยุ่งยากแล้วก็เข็มขัดเนี่ยถ้ารู้สึกว่าเกะกะ
อ๋อ เออ
เอาออกได้เลย
ประมาณนี้ประมาณนี้ท่านผู้ชม นะครับโอ้ยมันก็ใส่พวกอะไรยาวๆได้นะ
กว้างไหม กว้างไหมกว้างไหม
กว้างกว้างกว้างใครบอกแคบวะ โอเคดูด้านหน้ากันดีกว่าน้องเนยมาดูนี่ดีกว่า
อะไรอ่ะ
ตัวนี้เป็น push start
อุ้ย เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าคันนี้ทรงสปอร์ตพี่ปอน
ไง เดี๋ยวขับไปไกลๆอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างสบายนะพวงมาลัยเป็นอะไรน้องเนย
multifunction นะสามารถรับสายวางสายได้นี
เลขไมล์เท่าไหร่เนี่ย่
ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 เท่านั้น
โอ้โอเคเลย
86,000 เบาปะล่ะ
เบาเบา
กับรถ7 ปีอ่ะพี่ปอน6 ปี 7 ปี
สภาพดูเห็นไหม
โคตรใหม่
จอจริงๆชอบจอนะ
ใช่
คือทัดลื่นเลยอ่ะเห็นป่ะ
แล้วทีเนี้ยเขาจะเป็นแบรนด์เดียวที่เป็นจอลอยอ่ะ
คล้ายๆไอ้นี่มันเหมือนมินิไอ้เรื่องของแอร์
ใช่
นะครับแล้วก็ตัวปรับแอร์เป็น manual ละ แล้วก็มี auto ด้วยนะ
ออโต้ ใช่ได้หมดใช้งานได้หมด
สุดยอดเลยว่ะ
ตัวนี้ก็มาในเกียร์ออโต้แล้วก็มีโหมดอันนี้มาให้นะโหมด speed เห็นปะ
นี่ไงถึงบอกไงว่าแค่ 1.3 ก็สามารถที่จะขึ้นเขาลงห้วยได้เห็นป่ะ
ใช่ปะแล้ว อีกอย่างหนึ่งพี่ปอน
นี่ปรับไปเป็น manual อะไร
เขาจะมีแบบว่าลูกเล่นตรงนี้เห็นไหมตรงคอนโซลตรงกลางเลยนั่นน่ะข้างๆเบรกมือใช่
ตรงไหน นี่ อ๋อปรับพวก Entertain FM AM กดเข้าไป
ได้หมด ก็คือลูกเล่นเขาเยอะมากเลยนะสำหรับตัวนี้
มีโหมดสปอร์ตเวลาขับรถเร่งเร่งแซงนิดนึง
ใช่เร่งแซง สบายเลยคันนี้
ไปดูข้างหน้าห้องเครื่องดีกว่า
นิดนึงนิดนึง
นิดนึง อยากรู้เหมือนกันว่าหน้าห้องเครื่องจะใหม่เหมือน ด้านนอกหรือเปล่า
อุ้ยได้แล้วระดับนี้แล้วนะ
หน้าห้องเครื่องใหม่กว่าป่ะ
โอ้โห
เฮ้ยกิฟว่ะ
มาดู
กิฟ
ต้องมาดูใกล้ๆสำหรับคันนี้นี่โอ้ห้องเครื่องเดิมๆจุดแต้มสีเม็ดอาร์คอยู่ครบนะพี่บอล
โอเคสวย
ครบไหม
ครบ
ครบนะ
อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่า มีการทำสีมาเล็กน้อยเครื่องฝาครอบเดิม SkyActiv นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ GS
ได้ไปครบจบแล้วก็วันรับรถเนี่ย
พร้อมเดินทางแล้วพร้อมเดินทางแล้ว
ก็คือเปลี่ยนถ่ายของเหลวหน้าห้องเครื่องให้ลูกค้าหมดเลยนะคะเป็นยังไงดีไหม
กลัวดิ
กลัวอะไร
กลัวไม่ได้เอาไปเพราะเดี๋ยวลูกค้าจะมาซื้อก่อน
ทำไม โอ้ตายแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรเรามี2 คัน
อยู่ไม่นานบอกเลยว่ารถสวยๆอย่างนี้อยู่ไม่นานแล้วก็มาพร้อมกับราคา
คิดว่าน่าจะอยู่ไม่นาน เท่าไหร่
299,000 เท่านั้นพี่ปอน
เฮ้ยราคาดี
บอกว่าที่พี่ปอนบอกว่าผ่อนแค่
เบา
5,000 แล้วก็มีงบเหลือเติมน้ำมันอีก
5,000 กว่าบาท ประมาณนั้น
โอ้ สบายเลยไปเที่ยวชิล
รับประกันนะ
มี
เอาอะไร
ให้ไปเลย10 ปี 100,000 กิโล
โอ้โหจบเลย
มีอีกปะ
มีดิ
ให้อะไรอีก
บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด24 ชั่วโมง
อุ้ย
ก็ไปที่ไหนก็อุ่นใจทุกการเดินทาง
แล้วลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดทางร้านมีรถสไลด์ไปส่งให้ฟรี
ส่งฟรี
เอาไปเลย
ไม่คิดค่าใช้จ่ายโอเคถ้าใครชอบทำไงบ้าง
กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดต่อมาได้ทุกช่องทางของ มาริโอ้มอเตอร์ ได้เลยนะคะ
อ่าฮะ ง่ายๆเลยคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราเข้าไปตอบเอง
ใช่ ได้เลยเดี๋ยวไงวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ได้โอเค ครับ ครับเจอกัน